สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 0 กับ 3 นะคะ 70 71 73 74 76 77 79 เด้อ 40 41 42 43 46 47 นะ 374 033 371 704 471 อย่าลืม 467 เด้อ 364 467 เนาะ จับคู่ก็ 0330 0440 7007 3773 เนาะ สามัคคี 0 กับ 3 1 กับ 4 00 01 02 03 04 07 30 31 33 35 37 38 315 042 014 1043 จับคู่ก็ 0330 0440 1441 3443 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้ามันไม่สลับกันออกเด้อ 034 มาเหมือนกันเนาะ ต่างกันแค่ 7 กับ 1 ก็ 4 317 731 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ ถ้ามันไม่สลับกันออกนะ สวัสดีค่ะ